สวัสดีครับทุกคน เอ็มจากเพจ gogogeng นะครับ วันนี้นะฮะ เอ็มมีเรื่องเล่านะ เรียกว่าเรื่องผีก็ได้นะครับ ซึ่งเป็นประสบการณ์ตรงของเอ็มนะครับ มาเล่าให้ฟังนะครับ ก็ขอตั้งชื่อว่า เห็นลูกฉันไหมนะฮะ เรื่องนี้นะครับ เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นเมื่อประมาณ เจ็ดแปด ปีที่แล้วนะครับ สมัยที่เอ็มยังเริ่มทำเพจท่องเที่ยวใหม่ๆนะฮะ ในช่วงเวลานั้นเนี่ย เอ็มได้รับเชิญจากโรงแรมห้าดาวแห่งหนึ่งทางริมฝั่งทะเลอันดามันนะครับ ให้ไปรีวิว ซึ่งในสมัยนั้นเนี่ย เอ็มยังมี follower ไม่มากนักนะครับ ดังนั้นการได้ร่วมงานกับแบรนด์โรงแรมชื่อดัง แล้วก็เป็นโรงแรมห้าดาวด้วยเนี่ย ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีที่เอ็มเนี่ยก็รีบคว้าไว้เลย ในวันนั้นนะครับ เอ็มก็บินจากกรุงเทพไปถึงทางใต้เนาะ ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าโชคดีหรือว่าโชคร้ายหรือเปล่านะครับ ช่วงเวลาที่เอ็มไปเนี่ยเป็น low season พอดีครับ ดังนั้นคนที่อยู่ในโรงแรมก็จะมีอยู่แค่สองกลุ่ม กลุ่มที่หนึ่งเนี่ย คือ พี่ๆอินฟลูเอนเซอร์ที่กำลังจะ check out ในวันนั้นพอดี ส่วนกลุ่มที่สองเนี่ยก็คือ พี่ จี เอ็ม แล้วก็พนักงานโรงแรมนะครับ ก่อนที่เราจะเล่าต่อเนี่ย เอ็มขออธิบายลักษณะของโรงแรมให้เพื่อนๆฟังหน่อยละกันเพื่อให้เห็นภาพนะฮะ โรงแรมแห่งนี้เนี่ยมีลักษณะเป็นวิลล่าครับ โดยที่ หากเรามองหาทะเลนะครับ หันหน้าหาทะเล จะมีสระว่ายน้ำอยู่ตรงกลาง วิลล่า จะตั้งประกบสระว่ายน้ำครับ อาจจะเรียกว่าโชคดีก็ได้นะครับ เพราะว่าจริงๆ เอ็มเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้กลัวผีมากขนาดนั้นนะฮะ แต่ก็หวาดๆอยู่ ซึ่งในวันที่เอ็มเช็คอินอยู่เพียงห้องเดียวเนี่ย มันทำให้เอ็มทำงานง่ายมาก เอ็มสามารถถ่ายรูปสวยๆได้มากมาย โดยที่ไม่รบกวนแขกๆ ไม่รบกวนลูกค้าท่านอื่นดีกว่าครับผม แล้วก็อยากจะถ่ายมุมไหน อยากจะถ่ายอะไรเนี่ย เราก็ถ่ายได้หมดเลย แต่ที่รู้สึกแปลกๆเนี่ยครับ คือเอ็มแทบไม่เห็นใครบนชายหาดเลยใน ช่วงบ่ายวันนั้นนะฮะ ยกเว้นเด็ก ฝรั่งชายหญิง สองคนนะครับ ประมาณบ่ายสองบ่ายสามฮะ หลังจากที่เอ็มเริ่มพักละ เอ็มเห็นเขาวิ่งผ่านหน้าเอ็มไป หนึ่งในนั้นเนี่ยเป็นน้องผู้หญิงหันมามองหน้าเรา รอยยิ้มของเขาเนี่ยสดใสร่าเริงเลย หากเพื่อนๆจินตนาการไม่ออกเนี่ย ลองคิดถึง เด็กฝรั่งในหนังที่แก้มแดงๆ ผม หยิกบลอนด์สีทองสวยเลยในตาสีฟ้านะครับ เอ็มยิ้มตอบเด็กสาวคนนั้น แต่ว่าไม่ได้พูดอะไรแค่โบกมือให้นะฮะ แล้วก็ไม่เกิน สิบ วินาทีหลังจากนั้นเนี่ย ทั้งสองคนก็วิ่งผ่านเลยไป ทุกอย่างเนี่ยสงบเงียบมาก จริงๆเป็นทัศนียภาพที่งดงามเลยนะครับ ลองคิดถึงสภาพทะเลอันดามัน หาดทรายที่คลื่นไม่แรงมากนัก ลมเย็นๆท้องฟ้าโปร่งๆนะฮะ เอ็มก็เดินไปเดินมาถ่ายรูปบ้างนั่งพักบ้าง จนกระทั่งถึงเวลาประมาณ ห้าถึงหกโมงเย็น อยู่ดีๆเนี่ยก็มีเสียงเสียงหนึ่งดังขึ้นทางด้านหลังว่า ได้รูปสวยไหมครับ เอ็มสะดุ้ง สะดุ้งแรงเลยแหละกับเสียงเสียงหนึ่งที่ดังขึ้นมา ซึ่งเมื่อเอ็มหันกลับไปมองเนี่ยก็พบว่ามีชายสูงวัยคนหนึ่งในเครื่องแบบผู้รักษาความปลอดภัยหรือพี่รปภนั่นเองนะครับ มีโลโก้โรงแรมอยู่บนอกแต่ว่าโลโก้ที่อยู่บนอกของเขาเนี่ยมันเป็นโลโก้เก่า คือโรงแรมเนี่ยเขาเปลี่ยนโลโก้ใหม่ตอนที่เอ็มไปพอดีนะ แล้วก็ชุดของเขาเนี่ยก็ดูเก่าๆก็น่าจะเป็น ลุงยามที่อยู่มานานนะครับ เอ็มก็สวัสดีคุณลุงนะฮะยกมือไหว้ทักทายกันไปเรา พูดคุยกันตามภาษา เอ่อคนทำงานด้วยกันและเอ็มเคยทำงานโรงแรมเนอะมันเลยมีเรื่องคุยกันมากมายเลย จนกระทั่งเอ็มหลุดปากเปิดไปว่าลุงวันนี้ชายหาดมันสงบมากเลยนะ ลุงตอบกลับมาว่า จริงๆอ่ะช่วงนี้คนเยอะอยู่นะครับ แต่ว่าเออนอนคนเดียวเนี่ย คุณลูกค้าไม่กลัวผีเหรอครับ คุณลุง ช็อต feel เราเหมือนกันนะจริงๆตอนนั้นเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมถึงพูดเรื่องพวกนี้อะไรเงี้ยแต่ก็ด้วยความที่เราไม่ได้คิดอะไรมากเราก็เลยบอกว่าผมไม่ได้กลัวมากนะครับแต่ก็มีบ้างคุณลุงมาพูดอย่างเงี้ยผมก็แอบคิดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ลุงยามแอบขำเบาๆนะฮะ แต่ว่า พอคุณลุงได้ยินประโยคที่เราตอบกลับไปเนี่ยเขาก็พูดมาว่าคืออย่างนี้ครับ คุณลุงก็นิ่งแป๊บนึงก่อนเข้าประเด็นที่เขาอยากจะพูดให้ฟัง คุณลุงบอกว่าเวลามาพักที่เนี่ยคุณลุงมีเรื่องที่อยากขอความร่วมมืออยู่นิดหน่อยนะฮะข้อแรกคือ หากเห็นเด็กฝรั่งสองคนวิ่งผ่านมาเนี่ย ก็อยากให้เรารู้ว่า เด็กสองคนเนี้ยวิ่งเล่นจนพ่อแม่เขาตามหาน้องอยู่นะครับ ข้อที่สองเนี่ย หากเราเจอกับเด็กน้อยคนนี้แล้วเนี่ย เราอาจจะได้เจอพ่อแม่ของเขาในช่วงหัวค่ำอีกทีในบริเวณรีสอร์ท ซึ่งถ้าเราเจอพ่อแม่ของเขามาตามหาเด็กทั้งสองคน ให้เราพยายามหาลุงยามไม่เจอแล้วก็บอกลุงเขา แต่ว่าถ้าลุงยามไม่อยู่เนี่ยก็ไม่เป็นไรก็คุยกับเอ่อแขกสองคนนั้น ได้เลยนะฮะ เราก็งงคือในสมัยนั้นเนี่ยมันยังไม่มีแบบเรื่องผีที่มันเป็น rule of horror อะไรขนาดนั้นนะแล้วก็คิดถามลุงไปตรงๆว่า ลุงลุง เขาเป็นผีเหรออะไรอย่างเงี้ย อืมเพราะว่า ตอนนั้นมันก็แค่ห้าหกโมงเย็นเองพระอาทิตย์กำลังตกสวยงามเลยนะแล้วประเด็นคือมันไม่ได้ไม่ได้มีอะไรน่ากลัวแล้วก็ เราเนี่ยก็เล่าว่าเราเจอเด็กสองคนนั้นจริงๆนะครับ อืมคุณลุงตอบกลับมาว่าอ๋อจริงๆแล้วเนี่ยเด็กสองคนนี้เขาชอบวิ่งเล่นแล้วก็แบบหลายๆครั้งเนี่ยที่เขาวิ่งไปแล้วพ่อแม่เขาหาไม่เจอแล้วก็วิ่งกันจนมืดค่ำเลยเขาก็เป็นห่วงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ หลังจากที่เขาไม่เจอเนี่ย พ่อแม่เนี่ยก็ชอบมากวนลูกค้าที่เขาพักอยู่ จนแบบบางครั้งเนี่ยคุณลุงรู้สึกว่ามันไม่เหมาะสมเพราะมันเป็นการรบกวนความสงบของรีสอร์ทด้วย เราก็ตอบกลับไปว่า เข้าใจเออเราตอบกลับไปไปว่าเราเข้าใจครับเพราะว่าจริงๆในการมาเข้าพักโรงแรมห้าดาว หากมีลูกค้ามาเดินแบบเป็น ป้วนเปี้ยนยามวิกาลเนี่ยมันก็ดูไม่ดีนะฮะแล้วก็เราอยู่ติดห้องริมชายหาดด้วย อืม แล้วก็คุณลุงบอกว่าเออขอโทษนะครับใช้คำว่าแล้วก็บ่อยค่อนข้างตื่นเต้นนิดนึงเรากล่าวว่าเราจะอัดเราก็แบบยาวๆไปเลยนะ คุณลุงบอกว่าไม่ต้องคิดมากครับเรื่องนี้ที่เล่าให้ฟังผีที่ไหนจะมาให้เห็นกลางวันแสกๆซึ่งเราก็เห็นด้วยนะ อืมแต่ว่า พ่อแม่คู่นี้เนี่ยเขาจะชอบมีพฤติกรรมที่ว่าหากเขารู้ว่าเราอะเห็นลูกของเขาเนี่ยเขาชอบมาเคาะห้องเรียกถ้าเขายังหาไม่เจอนะฮะ อย่างไรก็ตามเนี่ยถ้า คุณลุงรู้ว่า พ่อแม่คู่นี้มา ตามหาลูกของเขาแล้วมารบกวนของเรามาเคาะห้องของเรายามวิกาลเนี่ยคุณลุงจะมาเดินไล่ให้เขาจะเปิดไฟฉายไล่แล้วก็มาเดินไล่ให้เองนะฮะ ลุงยามตัดจบง่ายๆนะครับก่อนจะเดิน ไปสำรวจรีสอร์ทตามหน้าที่ของแกนะฮะ เช่นเดียวกับเราที่ มันก็เย็นแล้วเนอะเราก็ขอตัวไปทานข้าวเย็น เหตุการณ์ก็สงบเรียบร้อยครับไม่มีอะไร ซึ่งหลังจากที่เราทานข้าวเย็นเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาเดินยืดเส้นยืดสายนิดนึงกะว่าจะย่อยอาหารก่อนจะเดินเข้าห้องและเวลานั้นเนี่ยมันก็เริ่มประมาณ สองสาม ทุ่มละ เรายืนหันหน้าหาทะเลเสียงคลื่นเนี่ยค่อนข้างดังนะคะกลางคืน อย่างไรก็ตามมันก็มีเสียงเสียงหนึ่งพูดมาประมาณว่าแบบ Do you see our children เป็นแบบภาษาอังกฤษแต่ว่ามันเป็นภาษาอังกฤษที่สำเนียงเราว่าไม่ใช่คนอังกฤษหรือคนอเมริกันนะฮะเราว่าน่าจะเป็นแบบ แถบๆไม่น่าจะไม่น่าจะเป็น English speaking นะฮะน่าจะเป็นแบบ คนที่ใช้ภาษาที่อื่นเป็นภาษาหลักแล้วก็มีแต่ว่าภาษาอังกฤษได้อย่างเงี้ยครับ เสียงเนี้ยดังมาข้างหลังเราจนทำเราสะดุ้งเลยนะ ในใจก็แบบเฮ้ยมันมีคนมาตามหาลูกจริงๆแล้ววะ แต่ว่าความคิดเรื่องที่เรากลัวผีเนี่ยก็เปลี่ยนไปฉับพลันเลยนะเมื่อเราหันกลับไปมอง เพราะว่าภาพตรงหน้าที่เราเห็นเนี่ยเขาคือสามีภรรยาคู่หนึ่งที่ดูแบบตื่นตระหนกตกใจมาก สภาพของเขาเนี่ยคือเหงื่อเต็มตัวเลยครับเหมือนเขาเดินตามหาลูกมาสักพักแล้วแหละ คนเป็นแม่คือร้องไห้น้ำตานองหน้าเลยนะ โฟกัสของเราเนี่ยจากเรื่องผีเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นความสงสารแทน เรามองซ้ายมองขวาหาลุงยาม แต่ว่าเราก็มองไม่เห็นนะฮะ เราก็เลยบอกว่าเมื่อตอนบ่ายเนี่ยเราเห็นเด็กสองคนหน้าตาน่ารักเชียวแล้วก็วิ่งไปทางนู้นเนี่ยเราชี้นิ้วไปยังทางที่น้องๆวิ่งไปนะครับ สามีภรรยาคู่นั้นเนี่ยก็พูดว่า thank you thank you ประมาณนี้แล้วก็พูดแบบรีบๆแล้วก็วิ่งพาเด็กน้อยไป เราอะยอมรับเลยว่าเราเสียขวัญกับสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้านะ เราเดินกลับเข้าห้อง พร้อมกับโทรไปแจ้งพี่ฟอนถึงเรื่องที่เกิดขึ้น ความน่ารักของโรงแรมเนี่ยคือพี่ฟอนก็แจ้งว่าเขาไม่เห็นเด็กๆเหมือนกัน แต่ว่าเขาจะโทรแจ้งเพื่อนๆพนักงานโรงแรมในละแวกนั้นน่ะ เผื่อจะเจอแล้วเขาก็จะแจ้งกลับมาอีกทีนึง จะได้ช่วยๆกันดูครับ หลังจากเรื่องทุกอย่างผ่านไปเรียบร้อย เราก็รู้สึกว่าคือเราไม่รู้ว่าเขาไม่รู้สึกเลยว่าเขาเป็นผีนะ เราไม่เชื่อเลย เพราะว่าเขาเป็นคน แล้วเราก็ไม่ได้คิดว่าเป็นผีด้วย เราก็เลยอาบน้ำ แล้วก็ทิ้งตัวลงนอน จำได้ว่าตอนนั้นเนี่ยมันเริ่มจะสักสี่ทุ่มแล้ว ในขณะที่สายตาเรากำลังจะหลับเนี่ย มันมีเสียงแบบประมาณนี้นะฮะ แต่ว่าเสียงเนี่ยจะใสกว่านี้ เพราะมันเป็นเสียงประตูห้องเนี่ยมันเป็นประตูกระจก ตัววิลล่าเนี่ยเป็นกระจกแบบกระจกค่อนข้างใหญ่บานใหญ่เลยที่แบบเขาจะแบบดึงม่านลงมาปิดนะฮะ เสียงเคาะห้องเนี่ยดังมากแล้วก็ดังถี่มากๆเลย เราอะสะดุ้งจนแบบชันตัวขึ้น อืม แต่ว่าก่อนจะทำอะไรไปมากกว่านั้นเนี่ย เหมือนเสียงตะโกนเรียกเด็กอะไรพวกนี้กับเสียงเคาะทั้งหลายแหล่เนี่ย มันก็ค่อยๆแบบจางหายไปพร้อมกับเสียงเท้าที่วิ่งออกไปอะไรอย่างเงี้ย ในใจเราคิดว่าสามีภรรยาคู่นี้เนี่ยน่าจะเจอน้องแล้วแน่ๆแหละ แต่ว่าแอบมีกลัวแอบมีความกลัวเกิดขึ้น แต่ว่าเราแอบโลกสวยอยู่ เพราะว่ารู้สึกว่าหากเป็นการที่เด็กสองคนหายตัวไปจริงๆเนี่ย มันถือว่าเป็นเรื่องน่าสงสารนะ จนเมื่อทุกอย่างเริ่มเงียบเนี่ย เราก็ลุกเดินออกนอกประตูขึ้น เราก็ออกไปดูข้างนอกนะฮะ ทุกอย่างสงบครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เราเห็นพี่ยามคนหนึ่งที่ไม่ใช่คุณลุงนะครับ เดินถือไฟฉายเดินตรวจที่ต่างๆของโรงแรมอยู่ แล้วก็เมื่อเขาเห็นว่าเราเดินออกมานอกห้องเนี่ย เขาก็ก้มหัวทักทาย แล้วก็ใช้ไฟฉายส่องไปเรื่อยๆ เราเลยคิดว่าทุกอย่างเรียบร้อยดี เราเลยเดินกลับเข้าห้องอีกครั้งครับ ในขณะที่กำลังจะนอนเนี่ย เราก็คิดว่า เออ โพสต์เรื่องพวกนี้ลง Facebook หน่อยดีกว่า เป็นเรื่องที่แบบก็น่าประทับใจอยู่ในการมาเที่ยว แล้วก็ได้เจอปรากฏการณ์ที่ เออ พี่ๆโรงแรมช่วยกันค้นหาค้นหาเด็กหายนะ อืม กำลังจะโพสต์นะครับ ไม่นานหลังจากนั้นเนี่ย ก็มีเสียงอย่างเงี้ยดังขึ้นอีกครั้งครับ พร้อมกับเสียงคล้ายๆคนวิ่งไปวิ่งมาหน้าวิลล่านะฮะ แต่การวิ่งครั้งเนี้ยมันเป็นการวิ่งแบบ แบบยังไงดีอะ มันเป็นการแบบประมาณว่าเสียงฝีเท้าที่แบบย่ำไปย่ำมาหน้าวิลล่านะฮะ เรามองลอดม่านของตัววิลล่าไป มันเป็นแบบเหมือนคนเดินไปเดินมาเหมือนคนล้นฮะ เดินย้อนไปย้อนมาย้อนไปย้อนมาแล้วก็อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ ตอนนั้นอะเราไม่โอเคเลย เราไม่ได้คิดถึงเรื่องอะไร ไม่ได้คิดเรื่องผีอะไรเลย เรารู้สึกว่ามันน่ากลัว คือเหมือนคนพยายามจะแบบเข้ามาในห้องเราอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าโชคดีที่ว่าเราพยายามจะ ไม่ใช่สิเรามีสติอยู่ เราเลยเอื้อมมือไปหยิบโทรศัพท์นะฮะเราไม่ได้เปิดไฟนะบอกก่อนเพราะว่าเราค่อนข้างกลัว เราหยิบโทรศัพท์ของโรงแรมมาแล้วกำลังจะกดศูนย์โทรหาฟอนต์ แต่ก่อนที่เราจะกดเนี่ยเราเห็นแสงไฟฉายลอดม่านเข้ามาครับ พร้อมกับเสียงที่เราจับได้ว่าเป็นเสียงลุงยาม ตะโกนไล่ ลูกค้ากลุ่มนั้นอะ ออกไปที่อื่น และหลังจากที่ลุงยามตะโกนไล่เนี่ยทุกอย่างก็สงบลง โอเคพอมันสงบลงเนี่ยเราได้ยินเสียงลุงยามอยู่ใช่ไหมเราก็เลยเปิดประตูออกมาอีกครั้งครับ แล้วลุงยามก็ยืนยิ้มอยู่ตรงนั้นเลยหน้าประตู ก่อนที่แกจะอธิบายเรื่องที่เกิดขึ้นว่า มันเป็นตามที่แกเล่าเลยว่าเนี่ย คือถ้าเราบอกไปว่าเราเจอลูกชายเขาเนี่ยแล้วถ้าเขายังหาไม่เจอ เขาก็จะมาเดินตามอยู่อย่างนั้นแหละแต่เขาก็จะพยายามจะให้เราไปช่วยหา อืม แล้วเราถามลุงยามว่า ลุงอย่างนี้มันก็เป็นเรื่องที่อันตรายนะครับเพราะว่า มันเป็นเรื่องแบบ ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินเลยเนาะ อืม ลุงยามก็บอกว่า เข้าใจได้ครับแล้วก็ขอโทษด้วยเพราะว่ารีสอร์ทตรงนั้นนะมันไม่ได้มีประตูรั้วกั้นนะเพราะมันเป็นแบบ วิลล่าที่อยู่ติดทะเลเลย ลุงยามแกเลยให้คำมั่นเออลุงยามแกเลยให้คำมั่นสัญญาว่า คืนนี้เนี่ยแกจะเฝ้าแถวๆหน้าห้องให้เอง หากไม่มั่นใจเนี่ยหากว่าเรากลัวเนี่ยแกจะเปิดไฟฉายส่องเป็นระยะระยะนะแล้วกันนะฮะเพื่อเห็นไฟฉายปุ๊บก็จะเข้าใจได้ว่า เออแกอยู่ตรงนี้นะ คือเราก็ขอบคุณนะครับก็จริงๆก็เกรงใจแหละแต่ว่าในวันนั้นนะเราเช็คอินอยู่ห้องเดียวเนาะแล้วก็แกก็ดูแลเราดีมากเลยประกอบกับ บริเวณนั้นเนี่ยมันมีซุ้มของเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของโรงแรมอยู่จริงๆเราเลยมั่นใจได้ว่าลุงแกคงนั่งอยู่แถวนี้แหละ เรากลับเข้าห้องอีกครั้งครับ นอนอยู่บนเตียง นั่งมองแสงสว่างจากไฟฉายของลุงยามที่ลอดเข้ามาเป็นระยะ จนเผลอหลับไปเมื่อไหร่ไม่รู้ รู้ตัวอีกทีก็เช้าแล้วครับ ไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นอีกเลย ไม่ฝันด้วยไม่ละเมอด้วยเราตื่นมาค่อนข้างสดใสเลยล่ะครับรีบล้างหน้าล้างตากล่าวว่าจะเดินไปบริเวณออฟฟิศของพนักงานรักษาความปลอดภัยของโรงแรมเพื่อขอบคุณลุงยามนะฮะ แต่ว่าเราไม่เจอลุงยามครับเราเจอพี่คนเมื่อคืนที่เราออกไปเจอครั้งแรก เราถามพี่เขาว่าพี่ครับพี่ครับ ลุงยามที่เข้าเวรกะดึกกับพี่เมื่อคืนน่ะเขาออกกะไปหรือยัง จุดสังเกตจุดหนึ่งคือ ชุดเครื่องแบบเขาคล้ายๆกันแต่โลโก้เนี่ยมันต่างกันนิดนึงนะฮะเหมือนพี่ เอ่อยามคนที่เราเจอเนี่ยเขาจะโลโก้ใหม่กว่าชุดใหม่กว่านะฮะ พี่เขาก็ถามเรากลับว่า ลุงยามไหนครับคุณลูกค้าเมื่อคืนผมเข้าเวรคนเดียว ผมเมื่อยังเห็นคุณลูกค้าเดินออกมาหน้าห้องอยู่เลย อ่ะ อาจจะเป็นเพราะว่ายังเช้านะผมก็ยังเบลอๆเนาะผมก็เลยตัดสินใจเล่าเรื่องนี้ให้กับ พี่ยามฟังว่าผมเจออะไร พี่ยามตอบผมกลับมาว่าเครื่องแบบ ที่ผมเห็นของลุงยามเนี่ยมันเป็นเครื่องแบบเมื่อหลายปีแล้วนะครับคุณลูกค้า บทสนทนาจบสั้นๆแค่นั้นเลยครับ ผมไม่ได้ถามอะไรพี่ยามต่อ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยผมก็เช็คเอาท์จากโรงแรมบอกลาพี่ จี เอ็ม ที่เคยทำงานกัน ไม่ได้หาคำตอบอะไรไม่ได้เล่าอะไร ให้ใครฟังรวมทั้งพี่ที่ชวนผมมาด้วย นี่แหละครับ เป็นประสบการณ์แปลกๆที่ ผมพบเจออ้อผมลืมบอกไปว่าเครื่องแบบนั้นเนี่ย พี่รปภ.ที่ผมเจอเมื่อเช้าเล่าให้ฟังว่ามันเป็นเครื่องแบบในสมัยเกิดเหตุการณ์สึนามิที่ทางภาคใต้ของเรานะฮะ ก็ เป็น คือถ้าหากจะบอกว่าเป็นเรื่องผีเนี่ย ผมก็คงพูดว่าผมคงเจอผีแบบกลางวันแสกๆแล้วก็เป็นการเจอผีที่มันไม่ได้น่ากลัวอะไรเลย สำหรับผมนะเพราะว่าเขามาแบบเป็นตัวเป็นตนมาแบบเห็นเงาสัมผัสได้รับรู้เห็นหน้าตาอะไรเลย ซึ่งหากผีมีจริงเนี่ย ผมก็รู้สึกว่าผีสำหรับผมเนี่ยไม่ใช่อะไรที่น่ากลัวนะ เพราะว่าผมเจอผีลุงยามที่คอยดูแลนักท่องเที่ยวและผู้เดินทางเนี่ยด้วยใจที่รักการบริการมากๆเลย ผีเด็กน้อยนะฮะ สองคนที่ยังคงมีความสุขกับช่วงเวลาของตน แล้วก็ผีพ่อแม่คู่นั้นที่ยังตามหาลูกทั้งสอง สำหรับผมเนี่ย นี่ไม่ใช่เรื่องแรกที่ผมเจอนะ แต่ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ผมอาจจะยืนยันได้ว่า เมื่อไหร่อะไรก็ตามที่เราได้เจอเรื่องพวกนี้ อย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจว่าผีจะน่ากลัวนะผมรู้สึกว่าทุกครั้งที่ผมเจอเรื่องพวกนี้มันจะเป็นลักษณะของความช่วยเหลือ ผมรู้สึกว่าเราอาจจะเป็นที่พึ่ง สุดท้ายหรือที่พึ่งที่พึ่งหนึ่งที่ เราอาจจะทำให้เขาเนี่ยได้ พักผ่อนอย่างยาวนานเสียทีก็ได้นะครับ และทั้งหมดนี้เนี่ยก็คือเรื่องเล่าเห็นลูกฉันไหมของผมนะครับหากผมเล่าไม่รู้เรื่องทำนองผิดไปอะไรยังไงก็ขออภัยด้วยนะฮะอันนี้เป็นครั้งแรกเลยที่ตัดสินใจอัด มาเล่าให้ทุกคนฟัง วันนี้ก็ใครที่เข้ามาก็ฝาก กดหัวใจคอมเมนต์ด้วยก็ได้คอมเมนต์ผมก็ได้ครับขอบคุณมากๆเลยแล้วก็ใครใจดีจะช่วยแชร์แล้วก็เล่าสู่กันฟังหรือใครมีเรื่องผีอะไรยังไงก็ มาเล่าให้ผมฟังเพิ่มเติมได้นะ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ